ครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศหนาวๆ ลมแรงๆ วันนี้นะครับ วันนี้เรามาปิ้งย่างนะครับ ซีฟู้ดกันครับ อร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างนะครับผม แน่นอนครับ วันนี้มีหมึกสดๆ แล้วก็กุ้งนะครับ แล้วก็จะมีหมูด้วยนะครับ ย่าง
หมูย่าง
อร่อยเลยครับ ผมว่าน้ำดำนะ เป็นม้วน เป็นกลมหน่อย
ชั้นเล็กชั้นใหญ่
ชั้นเล็กวะ
ไม่เห็นก็ไม่มี
มา กูห้าเก้าใส่
กินไหมเบิร์ด
นี่ว่าพริก พริก คุณอ้อทำอะไรกินวันนี้คุณอ้อ โอ้โห ตอนนี้นะครับกำลังย่างเลยครับ ย่างหมึก
ในเก๊ะน่ะ
สุดยอดเลยครับ ย่างหมึกย่างกุ้ง
ในเก๊ะข้างบน
ซีฟู้ดของเรา รับรองอร่อยแน่ครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศปาร์ตี้เขาแสงจันทร์นะครับ วันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะครับผม
พระจันทร์เต็มดวงแต่มีอะไรอยู่บนตรง
คือเห็น
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศพระจันทร์เต็มดวงนะครับผม
คือเห็นเห็ด
คุณอ้อก็กำลังย่างอยู่ครับ
กุ้งปลาหมึก
กุ้งกับหมึก หมึกย่างเลยหรือหมึกลวก
ย่าง
โอ้โห ย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะครับ กับผักสดๆ นะครับผม อื้อหือ มีแตงกวาด้วยเหรอ โอ้โห ไปเอาข้าวเลยลูก เอาข้าวมา
พ่อแกะตรงขากุ้งให้หน่อย
แกะขากุ้งอะ ลองแกะเองนี่จะได้ฝึก
แล้วพ่อของพ่อเลย
โอ้โห ใช้ฟันแท้เลยเหรอ อื้อหือ นี่ครับ
เนี่ยบอกว่าหนูใช้ฟันเหรอ ได้แค่นี้ละ
โอ้ ติวข้าวอะ กุ้งยังเหลือเฟือ
ได้งานไหม โอ้ กุ้งขาวตัวใหญ่ๆ เลย
นี่คือหมึกไข่พ่อ
ฮะ
ฮะ
หมึกไข่เลยเหรอ โอ้ย อย่ากระดุกกระดิกมากเลย
มาแล้ว หมึกสดจริง
ๆ นี่ครับ
ชิมนะ
หมึกมาแล้ว ผักสดๆ ซีฟู้ด
เออ แล้วที่
ปูผ้าดีๆ นะ ข้างหลังนะพุทธ
ฮะ
น้ำจิ้มครับ ขี้เกียจปอกก็กินอย่างนี้เลยครับ อร่อย
นี่พ่อหนูกินแบบไม่ปอกเปลือก
หอมด้วยเปลือกมันย่าง อื้อหือ พึก มือ
ปวดท้อง
ไอติมกับโค้ก
แสบๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ หมึกย่าง อื้อหือ น้ำจิ้มซีฟู้ด
มันเผ็ดนะพ่อ
หืม
มันเผ็ดนะ
ไม่เผ็ด เพราะสั่งเผ็ดกลาง มันมีเผ็ดน้อย เผ็ดมาก เผ็ดกลาง
แต่ทำไมหนูโคตรเผ็ดเลยอ่ะ
คนเป็นเด็ก อร่อยไหม อื้อหือ
หนูกินพริกได้ 2 เม็ด
หน่อย ก็อยู่เฮือนอีสานนะมันมาหาอีสานนะสาว
เหรอ เราอยู่นอกบ้านครับวันนี้อากาศเย็นเราก็เลยเอาโต๊ะมาบัง
หนูกินพริกได้แค่2 เม็ดอะเผ็ดกลางมัน5
เหรอ
เม็ดเลยนะ
เยอะ
สับหลายสับหลาย แตงกวาด้วย
น่ะ หนูรู้พี่พีคนั่งไหน
ไม่เลยเนาะ
ว้าวคะน้าคะน้า อร่อยเลยครับ
แม่
อ๋อกรอบมาก
หนูเคยเผลอกินคะน้าตอนกิน
เนี่ยคะน้าคะน้าคะน้า
อร่อย
ไม่อะ
เอ็งไปนั่งฝั่งนู้นไป
คะน้า
อร่อยจริง
แม่หนูไม่มีที่นั่ง
จิ้มซีฟู้ด
นะ
หนูเคยกินแล้วไม่
ผัก
นู่นอย่า
อร่อย
สดๆปลอดสารพิษ
ไปนู่น
เดี๋ยวไปนะ
ชิม
อ่ะ
อย่ากัดเยอะแตง
อร่อยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่
นี่เห็นบอกบ่อาบน้ำผิดกะขึ้น
หมึก
อะไรนะ
ไม่อาบน้ำ
อ้าว
เลยเพื่อนๆไม่เลย หนวดหมึกหนวดหมึก ครับหนวดหมึก จิ้มนะครับ สลัดแก้วใช่ไหมเนี่ย
กินโอ๊ก
กินโอ๊กเหรอโอ้โห
แต่ก็อีกแบบนึง
อันนี้กินโอ๊กนะครับ ห่อด้วยหมึกโอ้โห
มันห่อด้วยกินโอ๊กห่อด้วยหมก
พี่น้อง กินโอ๊ก กินโอ๊กห่อหมึก ตามด้วย นี่เลย คะน้าจิ้มซีฟู้ด
มันกินได้เหรอพ่อ
ครับ
แตงไม่ได้หรอปะ
ไม่มันคือคะน้า
คะน้า
เอ็งกินเหรอ
ไม่
ต้นคะน้า สับหลาย
เนี่ยคะน้า
แตงก็มี
กุ้งครับ
แล้วแตงนั่นแหละ อันนั้นมันไม่ใช่แตงคะน้านั่นแหละ
แตง
อย่าแกล้งเหรอ
กุ้งเราถ้า
ไม่ไปดูกุ้ง
เอ๊ะ
กินแบบลูกทุ่งนะครับข้างทงไงทงง่ายพี่น้อง
แกหน่อยอ่ะ
ข้างบ้าน
แกเอง
<laughs> แซ่บ
เดี๋ยวก็กลับมาอ้วนอีกแล้วแม่น้ำหนัก
เอ็งดูไหม
ข้าวเหนียวนี่แหละเฮ้า <laughs> น้ำล้นครับไปพริก
นี่ไปแม่
บอกแกะให้หน่อย
เดี๋ยว
ก็ยังไม่ได้แกะ
แกะทั้งเปลือกด้วย
เอางั้นเลยเลย
ใช่หนูกินเปลือกมาเยอะแล้ว
อืม
หนูขี้เกียจแกะเปลือกหนูเลยกินเปลือก
นี่นะลูก โอ้นี่ครับหมึก ตัวใหญ่ครับ เรากินในราคาประหยัดนะครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่มีตังค์ครับ3ตัวในราคา100ต้นๆครับ แซ่บ
น้อง ค่ะ แตงจิ้มซีฟู้ดได้ไหมพ่อ
ได้
ได้
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันก็อร่อย
ใช่เหรอ
ได้ลูก
เราลองจิ้มเลยนะ
เนี่ย กินอก กับหมึก
อร่อยนะแบบไม่เผ็ดด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ บรรยากาศ พระจันทร์เต็มดวงแล้ว
ก้อนเมฆ
คักอะไรไม่น้อง
เริ่มสลายแล้ว
พระจันทร์เต็มดวงแล้วครับ บรรยากาศสุดยอดเลยลมหนาวเย็น ลมบ่อยๆพี่น้อง ลมตนตรงบ่อยๆมา กับบรรยากาศกินซีฟู้ดของครอบครัววังคำ family ของเราครับผม เป็นไงเด็กๆโอ้โหลูกเสือมากินอยู่บ้านลูกเสือ <laughs> อร่อยไหมลูก ยังมี เผ็ดแล้วลูก ไอตัวเล็กเผ็ด มันไม่เผ็ดหรอกหัดกินเผ็ดจะได้วิ่งเร็วๆ คนแก่คนเฒ่าเขาสอนเลย
หนูวิ่งเร็วอยู่แล้ว
เหรอ
เร็วอยู่แล้วเหมือนกัน
อะไรถ้างั้นก็ยิ่งเร็วยิ่งขึ้นนะลูก
แต่ พี่พีควิ่งเร็วช้ากว่าหนู
เหรอ
เอาตัวช้าจะไปไวเลย
ได้ใครจะตื่นเร็วกว่ากันแล้วพรุ่งนี้เช้า
ยังไงหนูตื่นช้ากว่าเดิม
เหรอ
ตื่นช้ากว่าเราเนี่ย
เหรอ โอเคกินลูกกิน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 ให้อิ่ม
แม่เมื่อเช้าเปิดไฟใส่
เหรอ ย่างเป็นไงยังเหลือเยอะไหม
เยอะ
โอ้เหลือเยอะ
ไว้กินพรุ่งนี้
เห็นพรุ่งนี้ครับมือย่างของเราหนาวอากาศหนาว
พี่เอาจานมาหน่อยลูก
ย่างเตาถ่านหอมๆพี่น้องเอ้ยคักขนาด บาดบาด เป็นอยู่กลางตรงหน้าคักปันอย่างพูดหมู่บ้านเขาเจ้าทั้งในบ่ครับเดียวไปเป็นแสงไฟ ผมอยู่กลางทุ่งนา มมีเงินไปไกล ตอนนี้
ก็บ้านอาจูนไงพ่อ
ว่าจูนยังทำไม่เสร็จเลย
แต่มันก็ใกล้ที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ ว้าวน่ากินมากๆเลย อันนี้สุกแล้วโอ้โหกุ้งทั้งนั้นเลยนะนี่ลูก ไหนๆดูสักตัวดิ โอ้ ว้าวกินซีฟู้ด
แม่ไม่เหลือกุ้งให้หนูเอาไปกินโรงเรียนบ้างหรอ
ก็นั่นไงก็กินไม่หมดก็ค่อยเอาไป
ไปเอาไปลูก
หมดแล้วก็หมดเลยลูก
กินให้เด็กๆชอบมากครับ
ตัวนี้บอกหนูยังไม่ได้แกะเปลือกเลยนะ
เลยเคี้ยวมันเลยบดเข้าไป
ใส่ผักเลยลูกเขาบอกว่ากินปิ้งย่างต้องตามด้วยผักสีเขียว
เออสีเขียวสีเขียว
หนูกินแตง
มันจะได้ไม่ท้องอืด พี่กินอะไร กินแตงก่อนลูกกินแตงไป อร่อยเลย
หนูไม่เจอแตง
เหรอ
เจอละ
เจอยัง โอ้อร่อยเลยลูกผม นะครับหมึกก็ยังมีอยู่
หนึ่งปีกินครั้งหนึ่งลูก หนึ่งปีกินครั้งหนึ่ง
หนูว่าก็กิน
นี่ก็ ทานมาได้สักพักครับ เริ่มจะอิ่มแล้วครับแต่ตรงที่เตาก็ยังมีเยอะอยู่เราจะย่างไว้ทานพรุ่งนี้เช้านะครับในลูกทานก่อนไปโรงเรียน
ให้หนูห่อไปโรงเรียนด้วย
แล้วลูกได้เลย
หนูจะได้ไม่ต้องต่อแถวตอนเที่ยง
นี่ครับ หมึกของเราก็เกือบหมดแล้วครับเหลือ2ชิ้นนะครับผักก็ยังอยู่ นี่ครับคะน้า อร่อย นี่กุ้ง กุ้งยังอยู่ กุ้งยังอยู่ แซ่บหลาย แซ่บหลาย เดี๋ยวซ้ำด้วยตัวนี้ตัวอ้วนเนี่ย ไม่ต้องปอกมันเลยครับ กินทั้งเปลือก เอาแคลเซียมก่อน เนี่ย
นี่ คนมาดูไลฟ์พ่อแล้วหนึ่งคน
ฮะ ใช่ไหม
พิมพ์อีกแล้ว ก็เห็นกับตา
อร่อยครับ
มันก็หาแล้ว
แต่ก็จะ
โอเคครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับ อร่อยมากๆครับ แซ่บหลายครับพี่น้อง
แต่มันปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรเนี่ย
ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไหนลูก
วังคำ family
wangkham family ของครอบครัว wangkham family ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
เอา รีบเข้าบ้าน